กลุ่มศิลปินจิตอาสาหวานเย็น จัดคอนเสิร์ตกลางบ้านสวนหมื่นศรี สไตล์คันทรีย่านบางเพรียง เพื่อหารายได้สมทบทุนช่วยเหลือเด็กในถิ่นทุรกันดารในต่างจังหวัด ที่บ้านสวนหมื่นศรี ตำบลบางเพรียง อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ นายธนการ ด่านปรีดา เปิดบ้านสวนหมื่นศรีสไตล์คันทรีให้กลุ่มศิลปินจิตอาสาหวานเย็นที่ขับเคลื่อนเรื่องงานสังคม และศิลปินที่ร่วมอุดมการณ์จัดคอนเสิร์ตบรรเลงเพลงท้วม เพื่อหารายได้มอบให้กับมูลนิธิเพื่อการศึกษาไทยเนเธอร์แลนด์ ซ่อมแซมห้องน้ำ โรงเรียนวัดเนินสูง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ตลอดจนสนับสนุนกิจกรรมดนตรีกวีศิลป์ให้เด็กๆได้เรียนรู้ และทำกิจกรรมร่วมกับเด็กดอย ตามขอบตะเข็บชายแดน และเด็กในถิ่นทุรกันดารตามต่างจังหวัด อย่างที่เคยทำมานานนับ10 ปี โดยมีกลุ่มศิลปินจิตอาสาหวานเย็น และกลุ่มศิลปินจิตอาสาต่างๆ ที่ร่วมอุดมการณ์อาทิเช่น นายวิรัตศรีสวัสดิ์หรือท้วมพานกระต่าย นายนาวินอินทศรหรือนาวินสองวัย ดีเจกฤษดาสุนทร นายสนธยาศรีวงศาหรือสนคนเฉียงเหนือ และศิลปินรับเชิญน้องเล็กซ่า น้องฮิวโก้ นิตยาไมทองคำ สาขาหมอลำแตกลาย และศิลปินอื่นๆอีกมากมาย โดยบรรยากาศภายในงานมีการจัดจำหน่ายเสื้อคอนเสิร์ตบรรเลงเพลงท้วมพรานกระต่าย รวมทั้งมีการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม โดยมีกลุ่มจิตอาสาพี่น้องร่วมอุดมการณ์และบรรดาเหล่าแฟนเพลงแนวเพื่อชีวิตเดินทางมาร่วมกิจกรรม รับฟังการถ่ายทอดความรู้สึกผ่านบทเพลง และเรื่องราวการเดินทางของศิลปินท้วมพรานกระต่ายตลอดจนกิจกรรมดนตรีกวีศิลป์สองวัยโบยบินจินตนาการ โดยนาวินสองวัยขับขานบทเพลงร่วมกับเด็กๆภายในงาน ซึ่งผู้ที่มาร่วมงานทุกคนต่างมีอุดมการณ์เดียวกันในการขับเคลื่อนเรื่องงานสังคม โดยร่วมกันบริจาคเพื่อทำสิ่งดีๆให้กับสังคมไทยสืบไป ด้านนายวิรัตศรีสวัสดิ์หรือท้วมพรานกระต่ายได้กล่าวว่าสำหรับรายได้ในครั้งจากการหักค่าใช้จ่ายแล้ว ก็จะนำไปช่วยเหลือทางมูลนิธิเพื่อการศึกษาไทยเนเธอร์แลนด์โครงการที่ 1 คือโครงการสร้างและซ่อมห้องน้ำให้น้องโรงเรียนวัดเนินสูงอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี โครงการที่ 2 ร่วมมอบเงินบางส่วนให้กับนาวินสองวัยซึ่งเป็นสายงานเดียวกัน ที่เดินสายเกี่ยวกับงานสังคมมาโดยตลอด ในขอบตะเข็บชายแดนก็ดีสร้างงานโบยบินจินตนาการของสังคมไทยให้เกิดขึ้น ให้เท่าเทียมกันในสังคมปัจจุบันนั่นคือจุดแรกจุดของการเริ่มต้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ทางด้านนายนาวินอินทศรหรือนาวินสองวัยได้กล่าวว่าตนเน้นจินตนาการเด็กๆโดยการใช้เพลงสองวัยเป็นสื่อร้องเพลงและให้เด็กๆวาดรูปตามเพลง จุดประสงค์หลักก็คืออยากให้เด็กๆได้ฟังเพลงที่ไม่มีในท้องตลาดแล้ว เพลงสองวัยคือเพลงสำหรับเด็ก ตนก็พยายามเอาเพลงพวกนี้เดินทางออกไปพบกับเด็กๆทั่วประเทศ
ถึงชีวิตผมที่ชอบกลับบ้านตอนเช้าสมัยก่อนก็ยังไม่เคอร์ฟิว รายได้ครั้งนี้นะครับจากการหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะช่วยเหลือทางมูลนิธิเพื่อการศึกษาไทยเนเธอร์แลนด์โครงการที่1คือโครงการ สร้างและซ่อมห้องน้ำให้น้องนะครับโรงเรียนวัดเนินสูงอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี2ก็คือ ร่วมนะครับ มอบ เงินบางส่วนให้กับ พี่นาวินสองวัยนะครับซึ่งเป็น สายงานเดียวกัน ที่เดินสายเกี่ยวกับงานสังคมมาตลอดในขอบเขตชายแดนก็ดีสร้างงานโบยบินจินตนาการของ สังคมไทยให้มันเกิดขึ้นให้มันทัดเทียมกัน ในสังคมปัจจุบันนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับเล็กซ่านะครับ
นั่นคือจุดแรก
เอาสุพรรณครับ
จุดของการเริ่มต้นคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ
เดินทางมา
ผมเน้นจินตนาการเด็กๆโดยการใช้เพลงสองวัยเป็นสื่อร้องเพลงแล้วให้เขาวาดรูปไปตามเพลง จุดประสงค์หลักก็คืออยากให้เด็กๆได้ฟังเพลงที่ ไม่มีในท้องตลาดแล้วแต่เพลงสองวัยนี่คือเพลงสำหรับเด็กก็พยายามจะเอาเพลงพวกนี้เดินทางออกไปพบกับ เด็กๆทั่วประเทศนะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน